พี่พลอยบ่รอแล้วล่ะ ระบบ มื้อใดก็จิมาดันโตจักเทื่อเนาะ มื้อใดก็จิมาถึงพี่พลอย ระบบจ้ะ มื้อใดก็จะมาถึงพี่พลอยนิสา เพราะว่าแบบว่าเพิ่นเป็นบอสเนาะนะคะ แล้วทีนี้ลูกน้องก็หลาย กว่าเพิ่นสิมาหาโต เพิ่นสิมาฮอดโตนี่ โอ้ จักจะมื้อใด พี่พลอยก็เลยบ่อยากรอแล้ว <laughs> พี่พลอยว่าพี่พลอยบ่รอแล้วล่ะ พี่พลอยก็จะขยันลงคลิปไปเรื่อยๆ แบบนี้ล่ะ ดันตัวเองก่อน ดันตัวเองดีกว่า พี่พลอยว่าบ่ต้องรอแล้วล่ะ ระบบน่ะ กว่าเขาสิมาฮอดโต รอบ่ได้ดอก มื้อใดบ่จักเขาสิมาฮอดโตเนาะ จริงบ่ เหมือนรุ่นพี่เขาบอกนะคะ รุ่นพี่เขาบอกมา บ่ต้องรอหรอกระบบน่ะ โตดันตัวเองดีกว่า มื้อไหนเพิ่นสิมาฮอดโต ว่าซั่นเด้นะคะ เอาก็แม่นอีหลี ลูกน้องเพิ่นก็หลายเนาะ เพิ่นเป็นบอสเนาะ ลูกน้องเพิ่นก็หลาย แล้วมื้อใดก็สิมาฮอดโต และอีกอย่างหนึ่งพลอยนิสานี่ พลอยนิสาบ่รอแน่นอน <laughs> รอได้จั่งใดนะคะ พี่พลอยนิสาน่ะ พี่พลอยนิสาน่ะ แล้วก็แบบยอดวิวนะคะ ยอดคนดู ยอดวิวอีหยังก็ได้แค่หลักเซนหนึ่งนะคะ แล้วพี่พลอยสิไปรอเฮ็ดหยัง พี่พลอยก็มีอย่างเดียวที่นี่ บัดนี้นะคะ พี่พลอยก็มีอย่างเดียวคือว่าขยันลงคลิปนะคะ สม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวนี้พี่พลอยก็สิลงคลิป คลิปสั้นประมาณห้าคลิปค่ะนะคะ แล้วก็คลิปยาวก็ประมาณสองคลิปนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็คลิปอิหยังล่ะ แล้วก็เป็นภาพนิ่งก็แล้วแต่เรา เหมือนกับแบบว่ารุ่นพี่เขาบอกมา แม่นบ่คะนะคะ ก็เอาประมาณนี้เนาะนะคะ FC นะคะ เนาะนะคะ เพื่อนๆ เนาะนะคะ แล้วก็อย่าลืมเด้อ คลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่าน อย่าเลื่อนเด็ดขาด เพราะว่าถ้าบ่เลื่อนนะ จะสำเร็จทุกคน เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะนะคะ เราก็ทำตามกฎเพิ่นน่ะนะคะ เราก็ทำตามรุ่นพี่เขาบอกนะคะ FC นะคะ เนาะ เพื่อนๆ เนาะนะคะ เพื่อนๆ FC เนี่ย พลอยก็เว้าแต่คำนี้แหละนะคะ ตั้งแต่ไหนๆ มาแล้วเนาะนะคะ แล้วทีนี้พลอยก็เลยมานึกอยู่เมื่อคืนนี่ เห็นรุ่นพี่เพิ่นบอกมาว่า บ่ต้องรอแล้ว บ่ต้องรอแล้ว บ่ต้องรอระบบมาดันแล้ว เราดันตัวเองดีกว่า ขยันลงคลิปเขานะคะ ลงไปเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวระบบก็จะเห็นตัวเอง ว่าซั่นเด้ พลอยนิสาก็เลยมานึกได้เนาะ โอ้ยนะคะ แม่นอีหลี บ่ต้องรอแล้วระบบน่ะ บ่ต้องรอแล้ว ลงคลิปรอดีกว่า ลงคลิปไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ระบบก็จะมาเจอเราสักมื้อหนึ่งจนได้แล้วล่ะ ต้องสำเร็จสักมื้อหนึ่งล่ะ พี่พลอยก็สิรอค่ะนะคะ พี่พลอยพยายามเบิ่งรุ่นพี่ รุ่นพี่เขาเนาะ กฎที่ว่าเขากฎแบบห้ามกฎจั่งใด พี่พลอยก็สิเฮ็ดตาม เพราะว่าพี่พลอยบ่อยากเฮ็ดแบบ บ่อยากให้ผิดน่ะ บ่อยากให้ผิดกฎเขาจั่งซี้นะ พี่พลอยบ่อยากให้ผิดกฎเขาเนาะนะคะ เพราะว่าพี่พลอยแต่ก่อนสมัยก่อนบ่ค่อยฮู้ ก็ผิดกฎหลาย เดี๋ยวนี้ฮู้หลายแล้ว พยายามบ่ให้ผิดกฎ ลงคลิปก็ลงคลิปของตัวเองนะคะ บ่ก๊อปปี้ไผนะคะ บ่กล้านะคะ บ่กล้าเสี่ยงเนาะ เอาของตัวดีกว่าเนาะนะคะ เอา ส่ำนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อนะคะ คลิปนี้เท่านี้ล่ะนะคะ บ่ต้องรอเด้อ บ่ต้องรอระบบเด้อค่ะนะคะ โตต้องดันตัวเองก่อนนะคะ ลงคลิปไปเรื่อยๆ ค่ะนะคะ แล้วแต่ระบบเขาสิจะมาเจอเรามื้อไหน สักวันหนึ่งต้องเป็นของเราเด้อค่ะนะคะ คลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่านเท่านั้นล่ะ สำเร็จค่ะ